สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องบอสอัจฉริยะ ตอนที่ 476 อยู่เพื่อดูแลใครสักคน เมื่อใดก็ตามที่แพทย์ประจำตัวได้ทำการตรวจร่างกาย จายวินเชิงจะไม่เคยขอผลการตรวจ เขาก็แค่มีชีวิตอยู่อีกวัน เขาเคยชินกับมันแล้ว เขาเกิดมาก็เป็นอย่างนั้น แต่ตอนนี้เขามีเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป เขามีคนที่ต้องการจะดูแล มีคนที่เขาต้องการจะปกป้อง เขาต้องสอนผู้หญิงของเขาว่าจะทำอย่างไรเมื่อเธอเศร้า เขายังต้องสอนเธอว่าจะต้องทำอย่างไรเมื่อเธอโกรธ จายวินเชิงไม่อยากจินตนาการว่า เธอจะเสียใจแค่ไหน ถ้าเขาสอนให้เธอจัดการกับอารมณ์ แล้วหลังจากนั้น เขาก็จากไปจากโลกของเธอ เขาไม่อยากเข้าใกล้เธอเพียงเพื่อที่สุดท้ายก็แค่ทิ้งเธอไว้ข้างหลัง เขาต้องการจะมีชีวิตอยู่ ท่านผู้เฒ่าจ่ายก็มีสีหน้าเข้มขึ้นเช่นกัน นี่เป็นครั้งแรกที่หลานชายได้พูดคุยกับเขา เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของตัวเองแบบนี้ ดังนั้นท่านผู้เฒ่าจ่ายจึงนั่งลงบนโซฟาไม้ที่อยู่ถัดจากอีกฝ่าย เขาพูดเสียงเคร่งขรึมว่า ฉันไม่รู้ ไม่มีใครสามารถพูดได้ ตราบใดที่ไม่มีอุบัติเหตุ แกก็สามารถอยู่ได้นาน อย่างไรก็ตาม หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เขาอาจจะตายในไม่ช้า อย่างไรก็ตาม ท่านผู้เฒ่าจ่ายก็ได้พูดเสริมขึ้นว่า บอกตามตรง ฉันไม่คิดว่าแกจำเป็นต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ มีอุบัติเหตุมากมายในชีวิต แม้แต่ผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงก็สามารถประสบอุบัติเหตุได้ พวกเขาสามารถเสียชีวิตได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน เมื่อได้ยินดังนั้น จ่ายวินเชิงก็เงียบลง เมื่อมองดูหลานชายแล้ว ท่านผู้เฒ่าจ่ายก็เริ่มกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เกิดอะไรขึ้น บอกฉันมา หลายปีมานี้ คงเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับปู่อยู่ใช่ไหม จ่ายวินเชิงถาม เขารู้ว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่เจ็บปวดทรมาน ครอบครัวของเขาก็กำลังทุกข์ทรมานและเจ็บปวดเช่นกัน อะไรนะ แกกำลังพูดถึงอะไร เวลาที่ยากลำบากนั้นเหรอ ไม่มีทาง ปู่กำลังโกหก ท่านผู้เฒ่ายอมพ่ายแพ้ เขารู้ว่าเขาไม่สามารถโกหกหลานชายได้ ดังนั้นเขาจึงพูดว่า ใช่ ฉันกังวลมาก อันที่จริง ฉันกังวลมากเหลือเกินในทุกๆวัน ฉันกลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับแก หากมีวิธีใดที่จะช่วยแกได้ ฉันก็ยินดีที่จะแลกกับธุรกิจของตระกูลจ่ายทั้งหมด อย่างไรก็ตาม น่าเสียดายที่ไม่มี ถ้าเป็นเช่นนั้น ผมก็ไม่ควรนำความเจ็บปวดและความทุกข์นี้ไปให้คนอื่น ใช่ไหม จ่ายวินเชิงไม่อยากให้เธอต้องเจ็บปวด เขาไม่อยากจินตนาการถึงความเจ็บปวดที่เธอจะต้องทน ถ้าเขาทำให้เธอตกหลุมรักเขาได้จริงๆ เมื่อได้ยินเช่นนี้ ท่านผู้เฒ่าจ่ายก็เข้าใจว่าจ่ายวินเชิงหมายถึงอะไร แกเป็นห่วงเด็กผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม ท่านผู้เฒ่าจ่ายถามเสียงหนัก แม้ว่าฉันจะไม่ได้ใช้เวลากับเด็กผู้หญิงคนนั้นมากนัก แต่ฉันก็รู้ว่า เธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา วันนั้น เมื่อฉันเห็นเธอตรวจดูโครงกระดูกอย่างใจเย็น ฉันก็รู้ว่าเธอไม่ใช่คนบอบบาง ไม่ เธอบอบบาง จ่ายวินเชิงพูดขณะที่ลุกขึ้น อันที่จริง จากช่วงเวลาที่เจียนอี้หลิงปรากฏตัวต่อหน้าเขาอีกครั้งนั้น เขาก็ได้ตอบคำถามที่เขาไม่ได้สนใจอีกต่อไป เขาไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านไปอีกครั้ง ดังนั้น เธอจะต้องทุกข์ทรมานอยู่กับเขา เขาเป็นคนเห็นแก่ตัว และเขาวางแผนที่จะเห็นแก่ตัวไปตลอดชีวิต ก่อนที่เขาจะจากไป จ่ายวินเชิงพูดกับท่านผู้เฒ่าจ่ายว่า ผมยินดีที่จะยอมรับการจัดเตรียมที่ปู่จัดการไว้ให้ผมก่อนหน้านั้น ปู่สามารถสร้างห้องพยาบาลในบ้านของผมได้เช่นเดียวกัน เมื่อท่านผู้เฒ่าจ่ายดูหลานชายจากไป หัวใจของเขาก็ปวดร้าว เขาเป็นห่วงอีกฝ่าย แต่ทว่า เขาเองก็ทำอะไรไม่ถูกเช่นเดียวกัน ไม่นานหลังจากที่ข่าวรั่วไหลออกมาว่า มีคนจากโรงพยาบาลลั่วไห่เซินมาถึงเป่ยจิง หัวข้อข่าวอื่นก็ออกมาอีก คนจากโรงพยาบาลลั่วไห่เซินมาเพื่อรับสมัครคน ด้วยเหตุนี้ วงการแพทย์ทั้งหมดในเป่ยจิงจึงเปลี่ยนเป็นคึกคัก ในหมู่พวกเขาก็มีทั้งผู้ที่สนใจในชื่อเสียง ผู้ที่สนใจในเรื่องเงินทอง และก็มีผู้ที่สนใจในการแสวงหาความประสบความสำเร็จทางการศึกษาที่สูงขึ้น ชื่อของโรงพยาบาลลั่วไห่เซินในตอนนี้ มีความหมายเทียบได้กับมาตรฐานทางการแพทย์ชั้นนำของโลก การเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเดือนและสวัสดิการเท่านั้น มันเป็นเรื่องของชื่อเสียงและความสำเร็จมากกว่า ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 476 ในตอนนี้จ่ายวินเชิงก็ยอมที่จะเป็นคนเห็นแก่ตัว เพื่อที่เขาจะได้อยู่ใกล้กับเจียนอี้หลิงนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 477 ข่าวการรับสมัครที่โรงพยาบาลลั่วไห่เซิน 1. แม้แต่ข่าวการรับสมัครก็ยังทำให้เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ ทุกคนต่างอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโรงพยาบาลลึกลับแห่งนี้ ที่จู่ๆก็โด่งดังขึ้นมา เรื่องนี้อยู่ในใจของทุกคนในวงการแพทย์ เมื่อได้ยินข่าวนี้ คณะอาจารย์จากแผนกการแพทย์ในมหาวิทยาลัยเป่ยจิงก็เริ่มยุ่ง แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะทดสอบอะไรในระหว่างการสัมภาษณ์ แต่ก็ไม่มีอะไรผิดกับการเตรียมการล่วงหน้า พวกเขาต้องขัดเกลาทักษะของตนเอง เช่นเดียวกันกับกรณีของศาสตราจารย์หวง ซึ่งเป็นหัวหน้างานของเจียนอี้หลิงในช่วงเวลาที่เธอยังเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยน เขาเรียกนักศึกษาทั้งหมดของเขามา และขอให้พวกเขาเร่งโครงการของพวกเขา เดิมทียังมีเวลาอีก 3-5 เดือนจนกว่าโครงการจะแล้วเสร็จ อย่างไรก็ตาม ศาสตราจารย์หวงต้องการให้เสร็จภายในระยะเวลาอันสั้น ที่เป็นเช่นนี้ เพราะเขารู้สึกว่าโครงการนี้มีศักยภาพที่จะได้รับชื่อเสียง และเกียรติยศในวงการการแพทย์ โครงการนี้อาจจะกลายเป็นฐานสำหรับเขาให้ก้าวไปสัมผัสกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซิน เจียนอี้หลิงอยู่ร่วมกับนักศึกษาคนอื่น นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้พบกับนักศึกษาปริญญาโทคนอื่น นักศึกษาคนอื่นเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นเมื่อเห็นเจียนอี้หลิง พวกเขาได้รับการแจ้งว่า นักศึกษาแลกเปลี่ยนนั้นเป็นอัจฉริยะในวงการ เมื่ออายุได้ 18 ปี เธอได้กลายเป็นลูกศิษย์ที่แสนภาคภูมิใจของศาสตราจารย์ไฮ ศาสตราจารย์ไฮเป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงนานาชาติ อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกเขาพบเจียนอี้หลิงด้วยตนเอง พวกเขาก็ค่อนข้างแปลกใจ เมื่อเจียนอี้หลิงดูเด็กกว่าที่คิด ต่อหน้านักศึกษาระดับปริญญาโทที่มีอายุ 20 ปี เจียนอี้หลิงดูอ่อนเยาว์เป็นพิเศษ โอ้ พระเจ้า เธอดูไม่เหมือนนักวิจัยเลย ผมเธอยังคงดกดำ ฉันรู้สึกแก่มากเลยตอนนี้ เหมือนกัน ฉันเกือบรู้สึกเหมือนถูกทำร้าย ถ้าเธอคือพระอาทิตย์ยามเช้า ฉันคงเป็นพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกทางทิศตะวันตก เธอสามารถพึ่งพาหน้าตาของตัวเองได้ แต่เธอกลับพึ่งพาความสามารถของตนเอง ช่างน่าประทับใจจัง กลุ่มนักศึกษารวมตัวกันรอบเจียนอี้หลิงและพูดคุยกันเป็นเวลานาน หลังจากนั้น พวกเขาก็แนะนำเนื้อหาของโครงการวิจัยกับเจียนอี้หลิง เจียนอี้หลิงได้ศึกษาเนื้อหาตั้งแต่ก่อนจะเดินทางกลับประเทศจีนแล้ว นอกจากนี้ ศาสตราจารย์หวงยังคงพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ตั้งแต่ในวันแรกที่เธอมาถึงมหาวิทยาลัยด้วย มีอยู่คนหนึ่งที่เป็นนักศึกษาหญิง เอกสาขาเดียวกันกับเจียนอี้หลิง นักศึกษาหญิงชื่อลู่หยวน เธอสวมเสื้อกาวสีขาวและแว่นหนาเตอะ จากรูปร่างหน้าตา เธอสามารถคาดเดาได้ง่ายว่า เธอมีส่วนร่วมในงานวิจัยทางวิชาการ ลู่หยวนเริ่มพูดคุยกับเจียนอี้หลิง ว่าแต่เธอรู้เรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซินหรือเปล่า ศาสตราจารย์หวนต้องการติดต่อกับพวกเขา เธอรู้เรื่องนี้ไหม เจียนอี้หลิงส่ายหน้า เธอไม่ค่อยรู้เรื่องศาสตราจารย์หวงสักเท่าไหร่นัก ฉันต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซินด้วยตัวฉันเอง ฉันอยากเห็นผลงานที่น่าทึ่งที่พวกเขาทำ นั่นโดยพื้นฐานแล้ว ต้องเป็นสถานที่ที่มีมนต์ขลัง ฉันได้ยินมาว่า โรงพยาบาลแห่งนี้สร้างขึ้นบนเกาะลึกลับ และแยกตัวออกจากส่วนอื่นๆของโลก มันเหมือนกับสวรรค์ มันมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยที่สุด และบุคลากรทางการแพทย์ที่ดีที่สุดในโลก เห็นได้ชัดว่า พวกเขาสามารถรักษาโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดจากที่อื่นในโลกได้ มีการคาดเดามากมายเกี่ยวกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซิน ผู้ที่มีส่วนร่วมในงานวิจัยทางการแพทย์สนใจโรงพยาบาลลั่วไห่เซินเป็นพิเศษ ก่อนที่เจียนอี้หลิงจะมีโอกาสตอบกลับ ลู่หยวนก็กล่าวเสริมว่า น่าเสียดายที่มีคนไปโรงพยาบาลลั่วไห่เซินเพียง2ประเภทเท่านั้น เจ้าหน้าที่กับคนไข้ของโรงพยาบาล ต้องเป็นแพทย์ พยาบาล หรือบุคลากรที่มีความสามารถที่จำเป็นในโรงพยาบาลเพื่อมีโอกาสทำงานที่นั่น มิฉะนั้นก็ต้องป่วยและโชคดีพอที่จะได้รับเลือก แน่นอนว่า ไม่มีใครอยากป่วยด้วยโรคที่รักษาไม่หาย อย่างไรก็ตาม มันยากมากที่จะกลายเป็นบุคคลแบบแรกเช่นเดียวกัน ซึ่งหมายความว่าสำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว เป็นไปไม่ได้ที่จะติดต่อกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซิน ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 477 ในตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์ในเป่ยจิง ก็อยากที่จะเข้าไปทำงานในโรงพยาบาลลั่วไห่เซินกันทุกคนเลยนะครับ แล้วเจียนอี้หลิงจะมีความสัมพันธ์กับโรงพยาบาลลั่วไห่เซินหรือไม่นั้น เราไปฟังกันในตอนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 478 ข่าวการรับสมัครที่โรงพยาบาลลั่วไห่เซิน 2 จากนั้นลู่หยวนก็ถามเจียนอี้หลิงด้วยความอยากรู้ว่า ว่าแต่เธอไม่สงสัยเกี่ยวกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซินบ้างเหรอ ตอนที่เธอไปเรียนต่างประเทศ เพื่อนร่วมชั้นของเธอพูดถึงโรงพยาบาลบ้างไหม มันมีชื่อเสียงที่นั่นเหมือนกันไหม อาจจะ ฉันไม่แน่ใจจริงๆ เจียนอี้หลิงตอบ เสียงเธอค่อนข้างราบเรียบ ทุกวันนี้ เธอเก่งขึ้นเล็กน้อยกับการพูดคุยเล็กๆน้อยๆกับคนแปลกหน้า เธอไม่สะดุดกับคำพูดของเธออีกต่อไป อย่างไรก็ตาม เมื่อเธอต้องพูดกับพวกเขา เธอก็ยังรู้สึกอึดอัดอยู่เล็กน้อย เมื่อเจียนอี้หลิงไปต่างประเทศ เธอไม่ค่อยได้ใช้เวลาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมากนัก และแม้กระทั่งในช่วงเวลาที่เธอเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย เธอก็ไม่ได้ทำงานโครงการร่วมกับนักศึกษาคนอื่นๆ ศาสตราจารย์ไฮมักจะให้อิสระในงานของเธอ เนื่องจากศาสตราจารย์ไฮไม่คิดว่าเจียนอี้หลิงเหมาะที่จะทำงานวิจัยร่วมกับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยคนอื่นๆ ดังนั้นเจียนอี้หลิงจึงไม่ค่อยมีโอกาสได้ฟังเรื่องซุบซิบ ซึ่งหมายความว่า เธอแทบไม่มีโอกาสได้ยินสิ่งที่นักศึกษาคนอื่นพูดถึงเกี่ยวกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซิน อย่างไรก็ตาม ลู่หยวนยังคงถามเธอต่อไปอีกว่า เธอไม่อยากรู้เรื่องโรงพยาบาลบ้างเหรอ ไม่สนใจทำงานที่ลั่วไห่เซินเหรอ ลู่หยวนสันนิษฐานว่า ทุกคนในวงการการแพทย์ต้องการอยากรู้เกี่ยวกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซินไม่มากก็น้อย หากพวกเขามีความสามารถอยู่บ้าง พวกเขาก็น่าจะพยายามติดต่อกับบุคคลจากโรงพยาบาลลั่วไห่เซินด้วยเช่นกัน ศาสตราจารย์หวงเป็นตัวอย่างของเรื่องนี้ ฉันไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นัก เจียนอี้หลิงตอบกลับ อย่างไรก็ตาม ลู่หยวนไม่ค่อยคล้อยตามเท่าไหร่นัก เธอได้พูดคุยเรื่องนี้กับนักศึกษาส่วนใหญ่ในชั้นเรียนแล้ว ไม่มีสักคนเดียวที่ไม่อยากรู้เกี่ยวกับโรงพยาบาลลึกลับแห่งนี้ บางทีเจียนอี้หลิงอาจจะเป็นอัจฉริยะที่ไม่รู้จักวิถีของโลกจริงๆ บางทีอาจเป็นเหตุผลที่ว่า ทำไมเธอถึงไม่สงสัยเกี่ยวกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซิน ศาสตราจารย์หวงทักทายแขกคนสำคัญในสำนักงานของเขา นั่นคือฉินหยูฝานจากตระกูลฉิน ฉินหยูฝานทราบข่าวว่า มีคนที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซินมาถึงเป่ยจิงแล้ว อย่างไรก็ตาม เธอไม่สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ การรักษาความปลอดภัยที่โรงพยาบาลลั่วไห่เซินได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ดังนั้นฉินหยูฝานจึงเข้าหาศาสตราจารย์หวง ศาสตราจารย์หวงเป็นศาสตราจารย์ที่มีชื่อเสียงที่มหาวิทยาลัยเป่ยจิง เธอหวังว่าจะได้รับข้อมูลวงในที่แม่นยำขึ้นจากอีกฝ่าย หลังจากได้ยินคำขอของฉินหยูฝาน ศาสตราจารย์หวงก็แสดงความขัดข้อง มิสฉิน ฉันก็ต้องการช่วยเธอในเรื่องนี้ แต่ว่าฉันคงไม่มีความสามารถที่จะทำได้ ฉันมีความรู้เกี่ยวกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซินน้อยมากเช่นเดียวกัน ในตอนนี้ ฉันรู้เพียงว่าคนของโรงพยาบาลของพวกเขาอาจจะเข้าร่วมการประชุมแลกเปลี่ยนทางวิชาการที่จะจัดขึ้นที่เป่ยจิง อย่างไรก็ตาม ฉันไม่รู้ว่าคนแบบไหนที่เข้าร่วมการประชุม ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่า พวกเขาเป็นชายหรือหญิง สูงหรือเตี้ย ศาสตราจารย์หวงก็ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม เขาไม่มีวิธีที่จะทำเช่นนั้นได้ ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซินเป็นความลับอย่างยิ่ง ฐานข้อมูลพนักงานของพวกเขาถูกเก็บไว้บนเกาะลึกลับ ตามจริง การสื่อสารระหว่างสมาชิกของพวกเขานั้น ก็ผ่านช่องทางพิเศษ สมาชิกจะใช้อุปกรณ์สื่อสารและซอฟต์แวร์สื่อสารเฉพาะ อันที่จริง พวกเขายังใช้เซิร์ฟเวอร์เฉพาะอีกด้วย นี่หมายความว่า ไม่มีทางที่บุคคลภายนอกจะเข้าถึงข้อมูลใดๆของพวกเขาได้ ถ้างั้นช่วยพาฉันไปที่งานประชุมแลกเปลี่ยนทางวิชาการหน่อยได้ไหม ฉินหยูฝานส่งคำขอใหม่ โดยทั่วไปแล้ว มีเพียงผู้ที่มาจากวงการการแพทย์เท่านั้นที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมการประชุมแลกเปลี่ยนทางวิชาการ ฉันก็คงทำไม่ได้เช่นเดียวกัน ศาสตราจารย์หวงตอบอย่างตรงไปตรงมา แต่ว่าหากเธอต้องการเข้าร่วมจริงๆ เธอสามารถหาวิธีติดต่อผู้จัดงานได้ ฉันเชื่อว่าผู้จัดงานสามารถอนุญาตให้คนจากแวดวงธุรกิจบางคนเข้าร่วมการประชุมได้ เข้าใจแล้ว ขอบคุณศาสตราจารย์หวง หากมีข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซิน โปรดแจ้งให้ฉันทราบด้วย โอเค ฉันจะติดตามให้ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 478 ในตอนนี้แม้แต่ฉินหยูฝานที่อยู่ในแวดวงธุรกิจ ก็ยังที่จะต้องการติดต่อกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซินให้ได้เลยนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ 479 ติดต่อกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซิน 1 อีกคนหนึ่งในตระกูลฉินก็พยายามติดต่อโรงพยาบาลลั่วไห่เซินด้วยเช่นกัน คนนี้ก็คือพ่อฉินหยูฝาน ฉินหงจื้อ เขาเป็นผู้นำตระกูลคนปัจจุบันของตระกูลฉิน ในเวลาเดียวกัน เขายังเป็น CEO และประธานของฉินกรุ๊ปอีกด้วย ฉินหงจื้อและฉินชวนเป็นพ่อลูกกัน พวกเขาทั้งสองมีความคล้ายคลึงกันถึง 60-70% ฉินหงจื้อดูเหมือนฉินชวนเวอร์ชั่นอายุมาก ถึงแม้กระนั้นตอนนี้ เขาก็ยังสง่างามมาก สมัยก่อนนั้นเขาเป็นคนที่ค่อนข้างดัง ลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งของเขาซึ่งเป็นผู้อำนวยการที่มีอิทธิพลในตระกูลฉินป่วย เป็นผลให้ลูกพี่ลูกน้องของเขาต้องการการรักษาพยาบาลอย่างเร่งด่วน ลูกพี่ลูกน้องของเขาประกาศว่า ตัวเองยินดีที่จะมอบหุ้นทั้งหมดของเขาในตระกูลฉินให้กับทุกคนที่รักษาเขาได้ แน่นอน ฉินหงจื้อต้องการได้หุ้นเหล่านี้ หากหุ้นเหล่านี้ตกอยู่ในมือของคนอื่น ไม่ต้องสงสัยเลยว่า จะต้องเป็นภัยคุกคามที่ซ่อนเร้นอย่างใหญ่หลวงสำหรับฉินหงจื้อและฉินกรุ๊ปทั้งหมด ด้วยเหตุนี้ เขาจึงหวังว่าจะได้ติดต่อกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซิน เขาต้องการบรรลุข้อตกลงกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซิน เนื่องจากเขาต้องการยึดหุ้นเหล่านั้น เขาเต็มใจที่จะจ่ายเงินจำนวนเท่ากับหุ้น เพื่อแลกกับการที่เขาต้องการเป็นเจ้าของหุ้น ฉินหงจื้อเรียกฉินชวน เขาบอกอีกฝ่ายเกี่ยวกับความคิดของเขา และขอให้อีกฝ่ายรับผิดชอบในเรื่องนี้ ฉินหงจื้อโทรหาฉินชวนเพื่อหารือเรื่องนี้กับอีกฝ่าย เนื่องจากตัวเขามีแนวโน้มที่จะส่งตระกูลฉินไปหาฉินชวนมากกว่า อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่เพราะเขาสงสัยในความสามารถของลูกสาว ตรงกันข้าม เขารู้ถึงความสามารถของลูกสาว แต่ว่าตระกูลฉินได้ถ่ายทอดมรดกตกทอดสู่ลูกชายมาหลายชั่วอายุคนแล้ว การส่งต่อให้กับลูกสาวนั้น ขัดต่อประเพณีของบรรพบุรุษ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้อาวุโสจำนวนมากในตระกูลฉินจึงสนับสนุนฉินชวน ฉินหงจื้อบอกฉินชวนว่า เราไม่สามารถปล่อยให้บุคคลภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมในหุ้นเหล่านี้ได้ ลุงของเธอกำลังป่วย ดังนั้น เขาจึงไม่ได้คิดเรื่องนี้อย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม เราไม่สามารถปล่อยให้เขามอบหุ้นเหล่านั้นให้กับคนอื่นได้ ดังนั้น เราจึงมีเพียงสองทางเลือกตรงหน้า ตัวเลือกแรกก็คือ การบรรลุข้อตกลงกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซิน ตัวเลือกที่สองก็คือ ไม่รักษาเขา นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉินหงจื้อจะพูดต่อหน้าคนอื่น อย่างไรก็ตาม เขาค่อนข้างตรงไปตรงมากับคำพูดของตนเองต่อหน้าลูกชาย จากนั้นเขาก็พูดต่อว่า ส่วนแบ่งของตระกูลฉินไม่อาจตกอยู่ในมือของคนภายนอกได้ ยิ่งถ้าเป็นปริมาณมาก หากบุคคลภายนอกถือหุ้นมากเกินไป ก็จะสามารถแทรกแซงการตัดสินใจของคณะกรรมการได้ นั่นเป็นสถานการณ์ที่อันตรายมากเหลือเกินสำหรับเรา และด้วยเหตุนี้ จึงมีเพียงสองตัวเลือกเท่านั้น ตัวเลือกแรกคือ ให้ลุงของเธอตาย หากเป็นเช่นนั้น หุ้นภายใต้ชื่อของเขาจะเป็นมรดกของลูกหลานของเขาแน่นอน ตัวเลือกที่สองคือ การบรรลุข้อตกลงกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซิน ฉินชวนขมวดคิ้วเมื่อได้ยินเรื่องนี้ เขาเข้าใจว่าพ่อเขาหมายถึงอะไร นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ของฉินกรุ๊ป อย่างไรก็ตาม ลุงเขาถือทรัพย์สินเหล่านี้ไว้ตั้งแต่แรก ทำให้ลุงของเขามีสิทธิ์ตัดสินใจว่า เขาต้องการใช้พวกมันอย่างไร ผมไม่คิดว่านี่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เราไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการตัดสินใจของเขา ฉินชวน ลูกต้องโหดเหี้ยมในโลกธุรกิจ ลูกเคยคิดเกี่ยวกับผลที่จะตามมาหรือเปล่า หากหุ้นของลุงลูกตกไปอยู่ในมือของคนที่มีเจตนาร้ายต่อฉินกรุ๊ป โรงพยาบาลลั่วไห่เซินรับผู้ป่วยจำนวนจำกัดในแต่ละปีเท่านั้น เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เขาจะได้รับการรักษาจากพวกเขาหรือไม่ ผมไม่คิดว่ามันจะมีอะไรถ้าเราไม่เข้าไปยุ่ง ฉินชวน ลูกยังต้องเรียนรู้อีกมาก เธอไม่ควรมีความคิดที่ปรารถนาเช่นนั้นในโลกธุรกิจ ฉินชวนขมวดคิ้ว เขาไม่ต้องการโต้เถียงกับฉินหงจื้อ เมื่อเห็นเป็นแบบนี้ ฉินหงจื้อก็กล่าวว่า กลับไปคิดดูก่อน ค่อยกลับมาหาฉันเมื่อลูกเข้าใจสถานการณ์อย่างถูกต้อง ด้วยเหตุนี้ การสนทนาระหว่างฉินหงจื้อและฉินชวนยังจบลงอย่างไม่มีความสุข ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 479 ในตอนนี้ตัวเลือกของฉินหงจื้อที่มีต่อญาติของเขานั้นก็โหดร้ายมากเลยนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 478 ติดต่อกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซิน 2 โมชื่ออวินช่วงนี้งานยุ่งมาก เธอยุ่งอยู่กับการถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ เนื่องจากคลิปวิดีโอสั้นๆกำลังเป็นที่นิยมบนอินเทอร์เน็ต ด้วยเหตุนี้ดาราจำนวนมากจึงหันไปพึ่งสิ่งเหล่านี้ เพื่อหาช่องทางในการรับชมใหม่ๆ โมชื่ออวินก็พยายามทำสิ่งนี้เช่นกัน เนื่องจากเธอไม่มีทีมคอยช่วยเหลือในการเสนอแผนและแนวคิดอีกต่อไป ตอนนี้เธอจึงต้องพึ่งพาตัวเองในทุกสิ่ง กระบวนการนี้ยากมากเหลือเกิน วิดีโอสั้นๆ 2-3 รายการแรกๆที่เธอสร้างไม่ได้รับการตอบรับที่ดีนัก แม้ว่าเธอจะซื้อการโปรโมทบนแพลตฟอร์มของวิดีโอแล้วก็ตาม ผู้คนบอกว่า เธอเป็นตงซื่อเลียนแบบขมวดคิ้ว พวกเขาบอกว่าเธอแค่เลียนแบบรูปแบบของคนอื่นและหลอกตัวเอง พวกเขาบอกว่าเธอหยิ่งและคิดว่าตัวเองสูงส่งเกินไปกับการเลียนแบบวิดีโอตลกของคนอื่น เมื่อโมชื่ออวินอ่านความคิดเห็นเหล่านี้ เธอก็รู้สึกเจ็บปวดทีเดียว อย่างไรก็ตาม เธอรู้ว่าเธอไม่มีทางไปทำวิดีโอตลกๆ ดังนั้น คราวนี้เธอจึงวางแผนที่จะติดตามเทรนด์ใหม่ของการพยายามทำตัวให้เท่ ตอนนี้เธอกำลังพยายามคิดว่าจะใช้แนวคิดแบบไหน โมฮุยฉิงรู้สึกเศร้าใจมากที่เห็นลูกสาวทำงานหนักในช่วงหลังนี้ เธอได้เตรียมสตูรังนกไว้ให้ลูกสาว ตอนนี้พวกเธอเช่าอพาร์ตเมนต์ในเป่ยจิง ตอนที่พวกเธอประสบความสำเร็จสูงสุดของอาชีพ โมชื่ออวินได้ซื้ออพาร์ตเมนต์2แห่งในเมืองเหิงหยวน เธออาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง อีกห้องหนึ่งสำหรับการลงทุน ในเวลาเดียวกัน จำนวนเงินในบัญชีออมทรัพย์ของเธอก็ใกล้จะถึง8หลัก อย่างไรก็ตาม อาชีพของโมชื่ออวินก็ตกต่ำลง อย่างไรก็ตาม ค่าใช้จ่ายรายวันของเธอก็ยังคงสูงเหลือเกิน ในที่สุดทั้งสองห้องก็ถูกขายทิ้งไป โมชีอวินและแม่เดินทางมาเป่ยจิงเพื่อค้นหาโอกาสในความก้าวหน้ายิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม สิ่งต่างๆกลับไม่เป็นไปได้ด้วยดี ทุกๆ 2-3 เดือน ลูกสาวเธอจะถูกขอให้ทำการรับรองผู้มีชื่อเสียง ที่เลวร้ายไปกว่านั้น ลูกสาวของเธอได้รับค่าตอบแทนจำกัดสำหรับการโฆษณาของเธอ รายได้นี้เพียงพอที่จะดำรงชีวิตของครอบครัวธรรมดาได้ อย่างไรก็ตาม โมชิอวินไม่ต้องการที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ เธอต้องการกลับไปสู่ความยิ่งใหญ่ที่เธอเคยไปถึง และด้วยเหตุนี้ โมชิอวินจึงต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากในการรักษาภาพพจน์ของเธอต่อสาธารณชน เป็นผลให้โมชิอวินและแม่ของเธอต้องทนทุกข์ทรมานมากมาย โมฮุยชิงถอนหายใจแล้วพูดว่า ถ้าเพียงเหอเยี่ยนไม่ได้ปฏิบัติต่อลูกชายของเธออย่างเลวร้ายในตอนนั้น ถ้าเธอไม่สร้างความยุ่งยากให้ตัวเอง เรื่องทั้งหมดก็คงไม่ต้องเกิดขึ้น เมื่อก่อนโมชื่ออวินมีผู้สนับสนุนทางการเงิน2 คน คนหนึ่งคือเหอเยี่ยน และอีกคนคือคุณนายเฉียน แต่ว่าเหอเยี่ยนถูกลูกชายของเธอย่ำยีไปจนหมดแล้ว ตั้งแต่นั้นมา เธอไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้ เมื่อเธอล้มลง การเป็นหุ้นส่วนกับโมชื่ออวินของเธอก็สิ้นสุดลง ด้วยเหตุนี้ โมชื่ออวินจึงสูญเสียเส้นสายส่วนใหญ่และบางส่วนของเงินทุนเบื้องหลังด้วย คุณนายเฉียนก็ได้ขีดเส้นแบ่งกับโมชื่ออวินไว้ด้วยเหตุผลที่เธอและแม่ไม่รู้มาจนถึงทุกวันนี้ อย่างไรก็ตาม ถ้าเหอเยี่ยนฉลาดขึ้นอีกนิด เธอคงไม่โดนลูกชายของเธอทำลาย ในเรื่องนี้โม่หุยฉิงรู้สึกว่า เหอเยี่ยนงี่เง่าเหลือเกิน ถ้าเธอไม่ได้ถูกลูกชายย่ำยี การเป็นหุ้นส่วนกันของพวกเธอก็จะประสบความสำเร็จมากมาย พวกเธอจะได้รับประโยชน์ร่วมกัน ด้วยศักยภาพของลูกสาวเธอ โมชิอวินจะทำให้เหอเยี่ยนได้รับผลตอบแทนที่ดีจากการลงทุนของเธออย่างแน่นอน แม่ หนูสบายดี ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับหนู แค่ระดมความคิดสำหรับวิดีโอสั้นๆไม่ยากอย่างที่แม่คิดหรอก โมชิอวินยอมเสียเวลาและความพยายาม เพราะตอนนี้เธอไม่ได้ทำอะไรมาก ส่งผลให้เธอมีเวลาว่างเหลือเฟือ สิ่งที่เธอสนใจก็คือ ค่าธรรมเนียมที่เธอจ่ายให้กับแพลตฟอร์มเพื่อโปรโมทวิดีโอสั้นของเธอ หากการโปรโมทไม่ได้ผล เธอก็คงจะเสียเงินไปเปล่าๆ โอ้ใช่ แม่ได้ถามถึงเรื่องนั้นหรือเปล่า โมชิอวินก็ได้สอบถามเกี่ยวกับโรงพยาบาลลั่วไห่เซิน เธอได้ยินจากเพื่อนๆว่า ตระกูลฉินพยายามหาเรื่องราวเกี่ยวกับโรงพยาบาลลึกลับแห่งนี้ คนใหญ่คนโตคนหนึ่งในวงการบันเทิงที่เธอได้ติดต่อด้วย ได้เสนอรางวัลให้กับทุกคนที่มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ การเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดา ใครป่วยก็อยากหายไวๆ ความหมายของตงซื่อเลียนแบบขมวดคิ้วก็คือ เป็นเรื่องของหญิงสาวอัปลักษณ์เลียนแบบท่าทางของไซซี สาวงามของจีน ตรงกับสุภาษิตไทยที่ว่า เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 480 ในตอนนี้ชีวิตของโม่ชื่ออวินนั้นก็ตกต่ำลงมากเลยนะครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆ ชีวิตของเธอที่ตกต่ำนั้นก็เพราะ การใช้เงินที่ฟุ่มเฟือย แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องไปติดตามฟังกันต่อไปนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านสามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับและในตอนนี้นะครับทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวมอาการอักเสบและหยุดทุกอาการปวดเพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ถึง300ไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน30คอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ถึง คลิปต่อไปอาจจะยังไม่มาก็ได้นะครับแล้วพบกันที่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ